ผ่าดวงเมืองประเทศไทย คำทำนายโควิด สิบเก้า เผยจุดดิ่งต่ำสุด อีกไม่นานนี้แล้ว นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจะ นวลอยู่ ที่ทำนายไว้แม่น จนอกสั่นขวัญแขวน คนแห่แชร์คลิปและการทำนาย ทั้งเชื้อโรคกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า สงครามเมืองม็อบใหญ่ เหตุการณ์สึนามิยุบสภา ผ่าดวงนายกรัฐมนตรี นอสตราดามุสเมืองไทย พูดว่าการทำนายเป็นพูดตามดวงดาว ไม่ได้พูดตามเหตุการณ์ ช่วงปลายปีนี้ มีแต่สงครามโคจรเข้ามาทำให้ประเทศน่าห่วง โหรดังทำนายต่อว่า ดวงผู้นำนั้นค่อนข้างพัวพันกับดวงของประเทศ อย่างไรก็แล้ว จะแม่นหรือไม่ ให้ผู้ฟังเป็นผู้ตัดสินใจ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ โหรชื่อดังยังบอกว่า คงไม่ได้ แต่อาจช่วยแก้ไขสถานการณ์เล็กน้อย อันนี้เป็นไปตามดวงดาว มันก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอทุกเรื่อง เป็นเพียงการชี้ทาง นำทางให้เราเท่านั้น เทียบแล้ว คำทำนายมาจากดวงดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอยู่ในมือผู้นำอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การทำบุญจะช่วยได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามดวงดาวนั้น มันจะยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพียงช่องว่างสูญญากาศ อาจจะเป็นหลุมดำก็ได้ ซึ่งจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวมฤตยูจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชี้ชะตาดวงท่าน จะมีอะไรที่พัวพันเกี่ยวกับดวงเมืองเยอะมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่สำคัญกับท่านมากที่สุด ถ้าจะเกิดอะไรก็จะมีภายในปีนี้แหละ แต่ก็อยากให้ท่านทำบุญเยอะๆ เพียงจะเป็นผู้นำทำบุญประเทศเลยก็ได้ ทำบ่อยๆอาจจะดีขึ้น ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระวังเชื้อกลายพันธุ์ ผู้นำไทยอันตรายโรคระบาด เริ่มระบาดร้ายแรง และกลายพันธุ์เป็นโรคติดต่อไปทั่วประเทศ ตั้งแต่ต้นเดือน ไทยจะคับขันและเผชิญหน้าต่อวิกฤตการณ์ของโลกอย่างหนักหน่วงที่สุด จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของประเทศไทยในกรุงเทพมหานคร ตึกสูงจะพังทลาย คนจำนวนมาก ถนนหนทางเสียหาย เกิดไฟไหม้ทั้งเมือง ผู้คนระส่ำระสายมีแต่เสียงร้องโหยหวน เป็นโศกนาฏกรรมรุนแรง รัฐบาลจะเผชิญหน้ากับปัญหาสำคัญ ที่หน่วยงานของรัฐและรัฐวิสาหกิจต่างๆ ที่ก่อวอร์ดขึ้น เกิดความวุ่นวายโกลาหล เป็นระยะที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นอันตราย ควรจะเพิ่มการคุ้มครองให้มากเป็นพิเศษ รัฐบาลประกาศขึ้นภาษีทุกประเภท จะมีอุบัติภัยทางทะเลและทางเครื่องบินมากกว่าในระยะใดๆ มีการตายหมู่เป็นร้อย บ้านเมืองก็ยังประสบกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นตกวินาศสันตโร ศีลธรรมจะเสื่อมโทรม พระอลัชชีกับมนุษย์ลวงโลกจะกำเริบเสิบสาน ทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง อิสราเอล อียิปต์ และอาหรับ สามผู้ยิ่งใหญ่ เดือนนี้จะได้รับพิษร้ายจากดวงดาวและมฤตยู จะพบกับปัญหาอันหนักหน่วง ผู้นำของประเทศจะเป็นอันตราย หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำ ปัญหาตะวันออกกลาง ซึ่งหวังว่าจะสงบลงได้ ระยะนี้เป็นระยะที่เข้าสู่จุดเปราะ น้ำพึ่งเพียงหยดเดียวก็อาจทำให้ทุกฝ่ายจับอาวุธ เข้าห้ำหั่นกันทันที ด้านการแพทย์จะค้นพบยาฉีดแก้โรคร้ายวัคซีน ปลายเดือน เรือโดยสารล่มตายหมู่หลายสิบคน จะสูญเสียบุคคลสำคัญของโลก ในระยะนี้เป็นนิมิตร้ายแห่งโลก ย่อมจะวุ่นวายทั่วไป อาจจะเกิดอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่ง ทางใต้วิกฤตสุด หาทางแก้ไขไม่ได้ องค์การศาสนา ของเราสั่นสะเทือน ปลายเดือนตะวันออกกลางที่ว่ามีลู่ทาง จะตกลงกันได้ยังมองไม่เห็นเขาอันนั้น มีแต่เกิดความแตกแยกในระหว่างกลุ่มอาหรับด้วยกันเอง ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพของที่จะออมซอมกันได้ สหรัฐอเมริกายังคงตกต่ำ นโยบายต่างประเทศไร้ผล ปีนี้จะรอดหรือไม่ ย้อนคำทำนายนอสตราดามุสเมืองไทย ผ่าดวงนายกรัฐมนตรี ผ่าดวงนายกรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชี้ชะตา ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ดวงอนาคตของผู้นำต้องมีคุณสมบัติอย่างไร บุคลิกภาพเป็นอย่างไร ถ้าตามดวงน่าจะเป็นผู้ชาย สาขาอาชีพอาจจะไม่เกี่ยวพันกับนักการเมืองก็ได้ ถ้าเป็นข้าราชการก็อาจจะเกษียณแล้ว เป็นคนมีความรู้แต่ว่าไม่ออกทางการเมืองโดยตรง ซึ่งเป็นเรื่องของอนาคต นักธุรกิจหรือไม่เป็นไปได้หมด ซึ่งเขาน่าจะปรากฏตัวในปลายปีหน้า เป็นผู้เล่นใหม่ที่มาทำให้เหตุการณ์ความขัดแย้งเบาบางลงอย่างน่าประหลาดใจ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระวังเชื้อโรคกลายพันธุ์ ผู้นำไทยอันตราย อาจจะเกิดอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่ง ทางใต้วิกฤตสุด หาทางแก้ไขปัญหาไม่ได้ ผู้มีอำนาจถูกตำหนิ และทำการล้มเหลว กลุ่มพันธมิตรนอกประเทศถูกทำลาย สงครามระหว่างสหรัฐกับตะวันออกกลาง ทำให้โลกต้องตกอยู่ในช่วงของฝันร้าย ใช้กำลังทหารและอาวุธรุนแรงเข้าห้ำหั่นกัน มีผู้ถือหางทั้งสองฝ่าย อาณาบริเวณที่เกิดจุดคาดคือสหรัฐ อังกฤษ อิสราเอล กลุ่มปาเลสไตน์ ออสเตรเลีย จีน รัสเซีย ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา อยู่ในภาวะคับขัน ประวัติศาสตร์ของชาติต้องจารึก จะถูกวินาศกรรมในหลายรัฐ จากอาวุธร้ายแรง แผ่นดินจะเดือดเป็นไฟ และในช่วงปลายเดือน ประเทศไทยจะเกิดปัญหา เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินทรุด แผ่นดินแยก แผ่นดินถล่มไปทั่วทุกจังหวัด บ้านเรือน ตึกรามบ้านช่องเสียหาย โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ตึกทรุด ตึกสูงระฟ้า ถูกถล่มลงมาจำนวนมาก มีผู้คนและสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตจำนวนมาก ดูน่าอเนจอนาถเป็นที่สุด อย่างไรก็ตามเป็นเพียงการทำนายตามดวงดาว ที่นอสตราดามุสเมืองไทยเห็นภาพเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม